อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองโย โส ตถาคตโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สันตเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกัง สันสมานาพรหมติงปัจจังสเทวามานุสังกยังอภิญญาตัจจิกัตตวาภาเวเตสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มาเจกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสนากัลยาณังไพเราะในที่สุด สาตังสาพยัญชนะเกวละปาริปุณณังปาริสุทธังพรหมจาริยังปากาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์ แต่ในการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ธรรมังภะคะวันตังอภิปูชยามิ อา
พระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง
จาพพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อามังภะคะวันตังศีลาสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วย วันทา อภิวาทโย โส สาวากาโต
ธัมโม
จะ เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัญจตังเวทิตาโพวินโยหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งจาพพระธรรมนั้น อามังธัมมังศีลาทานามามิ ข้า พระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าววันตา อภิวาท
สุติง
อัญชลี
มาเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระ ภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอ ยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จันตาลิปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุคาลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเพียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอ สาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิณโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกาลนิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสา เนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งจะพอพระสงฆ์หมู่นั้น ตามังสังฆังศีลาสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าววันตา อภิวาท